เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สมูทตี้บูลเบอรี่ บลาสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หอมจะมาทำสมูทตี้นะคะ สมูทตี้หอมๆก็มีเม็ดลิ้นเจียนะคะ เอน้ำบีทรูทนะคะในนี้น้ำบีทรูทที่หอมไป ทำเองนะคะ นม อันนี้ก็มีบลูเบอรี่ บลาสเบอรี่ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาปั่นด้วยกันนะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็บลาสเบอรี่ ไอ้บลูเบอรี่นี่ กะเอากันนะ <laughs> เพราะว่าหอมชอบกินแบบเออเยอะๆนะคะ หอมก็จะใส่ไป มันเยอะๆทีเดียวเลยนะคะ เม็ดดิน <coughs> เม็ดเมล็ดเจียนะคะ หอมก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ช้อนหนึ่ง นี่น้ำบีทรูท หอมก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น นม ใส่ไปเลย ทำแล้วหอมก็จะเอาไปที่ทำงานด้วยนะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวไปปั่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สมูทตี้บูลเบอรี่ บลาสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ ค่ะ